มาดูวิธีการควบคุมสูตรของก๋วยเตี๋ยวนายใบ้เฮียสุกันค่ะวันนี้คือบรรยากาศหน้าร้านจริงนะคะ
ค่ะ
ในการขายของน้องๆทีมงานของร้านก๋วยเตี๋ยวนายใบ้สาขาที่ถ่ายคลิปนี้นะคะ
สำหรับ
คือสาขารัตนาธิเบศร์ค่ะทุกคนโถซอสที่ทุกคนเห็นก็คือซอสสำเร็จของร้านเรานะคะ
แล้วก็
นี่คือคำตอบที่ทำให้ทุกคนได้รู้เลยนะคะ ว่ายิ้มควบคุมสูตร และรสชาติด้วยซอสสำเร็จนะคะ น้องๆทีมงานก็มีหน้าที่ทำตามขั้นตอนของเรานะคะ ด้วยซอสสำเร็จอย่างเย็นตาโฟ1ชามใส่ซอส1กระบวยเท่านี้นะคะ ง่ายๆแค่นี้แล้วก็รสชาติแต่ละชาม ก็จะรสชาติเหมือนกันทุกชามนั่นเองค่ะหลายคนสงสัยนะคะว่ายิ้มกับเฮียนะคะ
หลายๆ
สามารถควบคุมสูตรได้ยังไง ก็คือนี่คือคำตอบนะคะ ควบคุมด้วยซอสสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซอสก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกอย่างมีสูตรสำเร็จและซอสสำเร็จทุกตัวเลยค่ะ
ทุก
ไม่ว่าจะเป็นการทำน้ำซุป1หม้อนะคะ ก็จะมีผงซุปสำเร็จ1ชุดต่อ1หม้อแบบนี้นะคะ น้องๆทีมงานก็มีหน้าที่ทำตามตอนและวิธีที่เราวางแผนไว้ให้นะคะ
ขั้น
อย่างลูกชิ้นนะคะ น้องก็ต้องท่องได้นะว่า1ชาม ลูกชิ้นต้องใส่กี่ลูกจำนวนรวมเท่าไหร่แบบนี้นะคะ เพราะว่าทุกสาขาก็ต้องมาตรฐานเดียวกันนะคะใครที่กำลังคิดอยากจะเปิดร้านนะคะ
ทุกคน
แล้วก็อยากมีสูตรสำเร็จนะคะ ลองไปคิดสูตรของตัวเองดูเนาะแล้วก็ใครที่กำลังอยากจะเปิดร้านตามช่องยิ้มได้เลยนะคะ
กดติด
ยิ้มก็ค่อยๆจะลงคลิปให้กับพี่ๆได้เห็นไอเดียการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว หรือใครอยากเปิดร้านแต่ยังไม่มีสูตรนะคะ ยิ้มก็มีขายแฟรนไชส์ทั่วประเทศแล้วก็ส่งวัตถุดิบ ราคาปลีกราคาส่งทั่วไทยเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเปิดธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวก็สามารถทักแชทหรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับยิ้มก่อนได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำค่ะ